ทวิ พหุภาษา คือการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวัน แต่ใช้ภาษาชาติพันธุ์ของตนเอง เช่น ภาษากะเหรี่ยง ลาหู่ ม้ง เป็นต้น สามารถใช้ภาษาที่ตนเองเข้าใจ และถนัดที่สุดในการเรียนรู้ ทำให้เด็กมีความสุข กล้าแสดงออก และเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ แนวทางทวิ พหุภาษา โดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ภาษาท้องถิ่นควบคู่กับภาษาไทย เป็นสื่อในการเรียนการสอนทุกรายวิชา และมีการสอนภาษาไทยในรูปแบบใหม่ ที่ต่างจากเด็กที่ใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวัน อย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ และรู้ความหมาย อ่านเขียนได้คล่อง ทั้งในภาษาของตนเอง ภาษาไทย และเรียนรู้ภาษาอื่น ๆ ได้อย่างรวดเร็ว รักการอ่าน มีทักษะในการคิด วิเคราะห์ สร้างสรรค์ ตลอดจนภาคภูมิใจในภาษา และอัตลักษณ์ของตนเอง